หนึ่งสองสามสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ PUPE's Channel ค่ะก็เป็นช่องของปูเป้ที่ทำโดยปูเป้เพื่อปูเป้โดยมีปูเป้เป็นตัวละครหลักของช่องนี้นะคะ ตัวละครอ่ะเอิมผู้ดำเนินรายการหลักแล้วกันค่ะ โอเคสำหรับคลิปแรกของเรานะคะ ก็จะเป็นคลิป Facts About Me วู้วู้วู้จะกี่ข้อก็ว่าไปนะคะ เดี๋ยวปกคลิปก็คงจะบอกว่ากี่ข้อแต่ว่าตอนนี้จะไม่ได้นะคะ โอเค ข้อที่หนึ่งนะคะ ชื่อเล่นชื่อว่า Pupe นะคะ มาจากภาษาฝรั่งเศสค่ะ แปลว่าตุ๊กตาค่ะ ข้อที่สองนะคะ ชื่อจริงชื่อว่าจิรดาภาอินทจักรนะคะ เป็นชื่อผสมระหว่างชื่อของพ่อกับจิดาภาในหนังสือตั้งชื่อลูกนะคะ แปลว่าหญิงสาวผู้มีรัศมีมาช้านานนะน่าจะใช่ ข้อที่สามเกิดวันอาทิตย์ที่ สิบแปด มกราคม พศ สองห้าสี่หนึ่ง ค่ะ ปีนี้ก็อายุครบ ยี่สิบห้า แล้วค่ะ เข้าสู่ช่วงเบญจ้า เบญจ้า ขอให้เป็นเบญจ้าที่ดีจ้า ข้อที่สี่เป็นคนเชียงราย เกิดที่เชียงราย โตที่เชียงรายค่ะ อยู่เชียงรายตั้งแต่เกิดเลยนะคะ จนถึงจบม หก ค่ะ แล้วก็มาเรียนมหาลัยที่กรุงเทพค่ะข้อที่ห้านะคะ สูง หนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตรนะคะ แล้วก็น้ำหนัก สี่สิบห้า จริงๆ น้ำหนัก สี่สิบห้า มาตั้งแต่แบบโห ช่วงม.ปลายแล้วอะแล้วมันก็ไม่ค่อยขยับเลย ไม่ ไม่เคยลงไป สี่สิบสี่ เลยทุกคน มีแต่แบบว่าอยู่ สี่สิบห้า แล้วก็ สี่สิบหก แล้วก็ สี่สิบห้า สี่สิบหก แต่ว่าส่วนใหญ่จะอยู่ที่ สี่สิบห้า นะคะข้อที่หก มีพี่ชายหนึ่งคนค่ะ อายุห่างกัน เจ็ด ปีนะคะ ตอนเด็กเนี่ยรู้สึกว่าน่าจะค่อนข้างติดพี่ชายอยู่พอสมควรนะคะ ก็เลยนำไปสู่ข้อต่อไปนะคะ นั่นก็คือเมื่อก่อนเนี่ยเป็นเด็กติดเกมค่ะ เพราะว่ามีพี่ชายไง แล้วพี่ชายชอบเล่นเกม เออ ก็พาเราเล่นแบบพวกเกมออนไลน์อะค่ะ ตีมอนเก็บเวลอะไรอย่างเงี้ย พวกแบบ Maple Ragnarok Seal Ghost Online หรือแบบ Cabal อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าถ้าเกมที่ชอบที่สุดเลยนะคะ ก็จะเป็น Trickster Tales Runner นะคะ แล้วก็ The Sims ค่ะ ข้อที่แปดนะคะ หลังจากเป็นเด็กติดเกมแล้วนะคะ ก็เลยนำไปสู่สายตาสั้นค่ะ จริงๆไม่ได้วัดมาประมาณ สาม ปีแล้ว แต่ก็น่าจะอ้างอิงได้อยู่สั้นประมาณ สามร้อยห้าสิบ นะคะ ข้อที่เก้านะคะ ชอบดูการ์ตูนชอบดูอนิเมะมากๆ ตอนเด็กเนี่ยก็คือเสาร์อาทิตย์ก็จะตื่นมาตอนเช้าตลอดมาดูการ์ตูนนะคะ ช่องเก้านะคะ แล้วก็อนิเมะในดวงใจเนี่ยก็จะมีหนึ่งเลยโดราเอมอนนะคะ ชอบอยากมีของวิเศษของโดราเอมอนมาช่วยชีวิตเราง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็แม่มดน้อยโดเรมีค่ะ ตอนเด็กเนี่ยก็ก็ชอบประมาณนึง แต่ว่าพอประมาณม.ปลายมาแบบย้อนดูอีกรอบนึงแล้วรู้สึกว่าชอบมากมาก มันมีหลายภาคมากๆใช่ไหมคะ แล้วก็ดูแบบจนจบแล้วก็ร้องไห้เลยทุกคน มันแบบมันดีอ่ะ มันผูกพันกับตัวละคร แล้วเราก็อยากเป็นแม่มดด้วย เออ เรื่องต่อไปนะคะขาดไม่ได้เลยเรื่องนี้ครูพิเศษจอมป่วนริบอนชอบมากๆมันแบบโนหนึ่งในดวงใจเลยนะกับท่านฮิบรินะคะชอบมากๆมันแบบมันเท่อะมันแบบแบบองโกเล่ family อะทุกคนเราเป็นมาเฟียเราเป็นแก๊งอะไรอย่างเงี้ยเท่ชอบเรื่องต่อไปนะคะ Prince of Tennis ค่ะนี่ก็ชอบเพราะว่าเวอร์ดีคือเรื่องนี้ชอบตามพี่ชายค่ะก็คือพี่อะชอบจนถึงแบบไปเรียนเทนนิสเออนี่ก็ไปเรียนกับพี่ด้วยก็ไปเรียนเทนนิสด้วยเลยแต่ว่าก็ก็เรียนแค่ตอนเด็กนะคะแต่ว่าตอนนี้ก็จำไม่ได้แล้วแล้วก็อีกเรื่องนะคะก็คือเรื่องคุโรโกะโนบาสเกตค่ะก็ชอบเหมือนกันมันมันมันสนุกมันสนุกจริงๆทุกคนอุ้ยเราชอบการ์ตูนกีฬาเยอะเหมือนกันเนี่ยชอบในมิตรภาพค่ะ แล้วก็เรื่องต่อไปนะคะอันนี้มายุคใหม่หน่อยเกิดใหม่ทั้งทีก็กลายเป็นสลามไปซะแล้วนะคะเรื่องนี้แนะนำจริงๆทุกคนเรื่องนี้แนะนำมันสนุกมากแค่นั่งดูสลามประชุมนะคะมันก็สนุกแล้วนะคะมันมันสนุกด้วยแล้วมันก็เท่ด้วยแล้วมันก็ตลกด้วยนะทุกคนแนะนำมากๆแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะแนะนำทุกคนมากๆเลยนะคะก็คือแด่เธอผู้เป็นนิรันดร์ค่ะนี่เรื่องนี้คือแบบมันกินใจมากทุกคนคือตอนตอนที่ดูอะร้องไห้หนักมากแล้วร้องไห้แบบโหเกือบทุกตอนอะคือดูแล้วรู้สึกว่าได้ปรัชญาบางอย่างข้อต่อไปนะคะศิลปินในดวงใจโนหนึ่งตลอดกาลเลยนะทุกคนก็คือซูเปอร์จูเนียร์นั่นเองค่ะ sorry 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 ชอบ ตั้งแต่ประมาณน่าจะป ห้า ป หกค่ะช่วงนั้นก็คือ sorry sorry กำลังดังเลยนะคะแล้วก็เมนก็คืออึนฮยอกนั่นเองค่ะเป็นสายแดนซ์ชอบคนเต้นเก่งมากนะคะอีกวงหนึ่งนะคะทางญี่ปุ่นค่ะชอบ AKB48 ค่ะแล้วก็คามิโอชินะคะก็คือพารุรุหรือว่าชิมาสกิฮารุกะซังนั่นเองนะคะแต่คนนี้ไม่ใช่สายแดนซ์นะคะแต่ว่าเขาน่ารักอะเขามีจุดยืนของตัวเองอะทุกคนแล้วก็อีกวงหนึ่งนะคะในยุคสมัยนี้เลยนะคะก็คือ YOASOBI ค่ะทุกคนวงคุณภาพเพลงคุณภาพนักร้องนักดนตรีคนแต่งเพลงคุณภาพทุกคนแนะนำเพลงดีทุกเพลงจริงๆค่ะข้อต่อไปนะคะเป็นคนชอบกินผลไม้ค่ะทุกคนกินได้ทุกอย่างชอบทุกอย่างคือรู้สึกว่ากินแล้วมันแบบ มันสดชื่นมันอร่อยอ่ะมันแบบมันกินแล้วมันเออมันอร่อยรู้สึกว่าผลไม้มันอร่อยหมดเลยค่ะแล้วก็ข้อที่สิบสองนะคะชอบกินนมค่ะตอนเด็กอ่ะชอบกินนมมากชอบถึงขนาดที่แบบว่ากินแทนน้ำเลยกินนมแทนน้ำเลยจ้ะก็เลยจะนำไปสู่ข้อต่อไปก็คือฉันไม่ชอบกินน้ำเปล่าฉันเป็นคนไม่ชอบกินน้ำเปล่าเลยถึงทุกคนจะบอกว่าน้ำเปล่ามันไม่มีรสชาติแต่จริงๆมันมีทุกคนและน้ำเปล่ามันไม่อร่อยแต่ทุกวันนี้ก็กินมากขึ้นแล้วนะคะแต่ก็แต่ก็ยังไม่ชอบอยู่ดีแต่ก็คิดว่าโอเคเราจะต้องบังคับตัวเองมากขึ้นแล้วนะคะเพราะว่าเราผิวแห้งนะคะทุกคน เราผิวแห้งมากเลยนะคะ แล้วก็เป็นคนแบบไม่ทาโลชั่นด้วยอ่ะเออมันไม่ดีนะคะน้องๆหนูๆใครที่ดูอยู่นะคะ กินน้ำเปล่าเลยค่ะอืมข้อต่อไปนะคะ ในหมวดหมู่เนื้อสัตว์ทั้งหมดเนี่ยชอบเนื้อหมูที่สุดค่ะ ไม่ว่าจะแบบหมูสับหมูกรอบหมูทอดหมูย่างหมูปิ้งหมูอะไรชอบหมดเลย I love you อุดอุด ข้อต่อไปค่ะเป็นคนชอบสีชมพูมาก ชอบสีชมพูทุกเฉดทุกสีทุกโทนเลยค่ะ
ชมพูอ่อนชมพูฟ้าเขียวชมพูนมชมพูบานเย็นชมพูเข้มชมพูอมม่วงชมพูแดงชอบหมดเลย
แต่ว่าตอนเด็กอะแอนตี้สีชมพูค่ะทุกคน
เฮ้ยเด็กผู้หญิงชอบสีชมพูผู้หญิงผู้หญิงอ่ะแบบชอบแบบผู้หญิงผู้หญิงอ่ะเราไม่ชอบหรอกนะสีชมพูอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็
โตมาก็เลยโดนคำสาปนะคะ ให้แบบเป็นทาสรักสีชมพู
ว้าว
ข้อต่อไปนะคะ เป็นคนชอบนอนค่ะ นอนได้โดยไม่ต้องมีหมอนนะคะแบบพื้นเรียบๆราบๆนอนได้เลย แต่ว่าต้องมีผ้าห่ม รู้สึกว่าพอมีผ้าห่มแล้วเรารู้สึกว่า safe นี่คือแบบ safe zone แล้วก็นอนหลับง่าย เรารู้สึกว่าการนอนมันคือความสุขของเรา ชอบนอนที่หมายถึงแบบชอบนอนอะนอนแล้วมีความสุขอะทุกคนแบบเหมือนแบบนี่คือหนึ่งในงานอดิเรกของฉัน <laughs> ก็เลยเป็นที่มาของชื่อ ไอ จี ที่ชื่อว่า sleepypupe dot zzz นั่นเองนะคะ ข้อต่อไปนะคะ เป็นคนชอบเต้นค่ะ เออ อย่างนี้ฉันเป็นสาย dance นะ ถึงฉันจะชอบนอนแต่ว่าฉันชอบ dance เป็นคนไม่ชอบออกกำลังกายเลย แต่ว่าถ้าชอบที่สุดอะคือการเต้น เพราะรู้สึกว่าโอเคมันไม่น่าเบื่อ มันมีเพลง มันมีท่าเต้นให้ได้แบบว่าไปตามจังหวะไปตามเพลง ยิ่งถ้าเพลงสนุกก็จะแบบวู้มีแรงมีแบบ feeling อะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าชอบค่ะ ข้อต่อไปนะคะ เป็นคนชอบแต่งตัวสบายๆ เสื้อตัวใหญ่ๆ แล้วก็กางเกงขาสั้นนะคะ แต่ว่าถ้าเวลาต้องไปเที่ยวไปอะไรอย่างเงี้ยมันก็โอเค มีความจำเป็นที่จะต้องแต่งตัวสวยขึ้นมาหน่อยหนึ่งก็ก็จะชอบใส่เสื้อคลุมค่ะ รู้สึกว่า safe เออสบายใจเวลามีเสื้อคลุมแล้วสบายใจ ข้อต่อไปนะคะ เป็นคนจะไม่ไปเดินเล่นที่ห้าง คือถ้าเราจะไปห้างเนี่ย เราต้องมีเป้าหมายว่าเราจะไปทำอะไร เราจะไปซื้ออะไร เราจะไปดูหนัง เราจะไปทำอะไรที่ห้าง แต่เราจะไม่ไปเดินเล่นเฉยๆที่ห้าง มันเปลืองพลังงานอะแบตเตอรี่ต่ำ จริงๆ รู้สึกว่าตัวเองเป็นคนแบตเตอรี่ต่ำ เวลาที่แบบไม่ต้องเวลาทุกเวลาค่ะ ข้อต่อไปนะคะ ชอบนั่งโง่ๆ ปล่อยตัว ปล่อยใจ ปล่อยจอย ท่ามกลางธรรมชาติค่ะ เคยไป ทะเลแล้วแบบนั่งเหม่อทุกคนนั่งเหม่อแล้วก็แบบให้ลมมันพัด แล้วก็นั่ง อย่างนี้นะคะ รู้สึกว่ามันดี เออมันดีอะทุกคนไม่รู้ว่าช่วยอะไรนะคะ แต่รู้สึกว่ามันมันสบายใจดีมั้ง เออ <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน ข้อต่อไปนะคะ ชอบใช้ชีวิตในช่วงกลางคืนค่ะ มันเงียบแล้วมันก็ไม่ร้อน รู้สึกว่ามันมีสมาธิดี แต่ว่าจริงๆก็ไม่ค่อยได้ทำอะไรที่มันมีสมาธินะคะ ก็ก็เล่นเกมโอเค เล่นเกมก็ต้องใช้สมาธิแหละ อืม แต่ก็รู้สึกว่าชอบช่วงกลางคืน ข้อต่อไปนะคะ เป็นคนที่แยกซ้ายขวา เป็นคนที่แยกซ้ายขวายากค่ะ คือแยกได้นะ แยกได้ว่าโอเคข้างนี้ข้างขวาที่ใช้เขียนหนังสือเนี่ยข้างขวาแล้วอันนี้ข้างซ้าย แต่ว่าแยกไม่ได้ในทันทีอะทุกคน สมมติว่าโอเค เดี๋ยวเดินไปทางซ้ายนะ ซ้าย ซ้ายคืออันไหนวะ อันนี้ขวา โอเค งั้นนี้ซ้าย ยากต่อการที่จะแบบดูแมปหรือเป็นคนขับรถนะคะ ข้อต่อไปนะคะ เป็นคนคิดนานตัดสินใจนานค่ะ เวลาที่จะต้องเลือกหรือว่าซื้อของอะไรอย่างเงี้ย ทุกคนจะเป็นคนที่ใช้เวลาไตร่ตรองนานมากมาก เลือกไม่ได้จนแบบไม่ซื้อ ไม่ซื้อเลย แล้วเป็นบ่อยด้วย จะแบบว่าเออ อันนี้ก็ดี อันนี้ก็ดีนะ อันนี้ก็ดี ชอบอันนี้ แต่อันนี้ก็ชอบเหมือนกันนะ งั้นเอาไว้ก่อน แล้วผ่านไปอีกหลายๆวันค่อยมาตัดสินใจอีกที แล้วก็ยังไม่ได้ แล้วก็เอาไว้ก่อน แล้วก็ตัดสินใจอีกที จนบางทีลืม นั่นเลยค่ะ แล้วข้อต่อไปนะคะ ข้อนี้หลายๆคนอาจจะแปลกใจนิดนึง ก็คือจริงๆแล้วเป็นคนร้องไห้ง่ายค่ะ แต่ว่ากลั้นเก่งละกัน หลายคนที่รู้จักกันเนี่ยก็อาจจะแบบว่าไม่ค่อยเห็นเป้ร้องไห้เลย หรือว่าแบบอุ้ยแบบเป็นคนเข้มแข็งมากเลยนะ ก็ไม่ได้เซนซิทีฟขนาดนั้น แต่ก็มีอะไรแบบโดนจุด โดนจึก โดนใจอะไรอย่างเงี้ย น้ำตาก็ค่อนข้างที่จะรื้นขึ้นมาง่ายนะคะ แต่ว่าเราก็จะให้มันคลออยู่ที่ตา แล้วเราก็จะแบบฮึบ ฮึบ ฮึบมันเข้าไปให้มันไหลไปไหลกลับเข้าไปนะคะ คนก็เลยจะไม่ค่อยเห็นแบบว่าน้ำตามันไหลออกมาอะไรอย่างเงี้ย ข้อต่อไปนะคะ เป็นคนจัดการกับความรู้สึกตัวเองได้ค่อนข้างดีมั้งคะ <laughs> คือแบบเวลาอ่ะเวลาเราไปเจอเรื่องเศร้าเรื่องแบบเสียใจหรือแบบหรือโกรธหรือนอยหรืออะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ทุกคนไม่ต้องอะไรกับฉันเดี๋ยวฉันจัดการตัวเอง ฉันหายเองได้ ฉันสามารถหายเองได้ ชอบมาแบบหาอะไรทำเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วเดี๋ยวมันก็หายเองค่ะ ข้อต่อไปนะคะ เป็นคนค่อนข้างจะ introvert ค่ะ ก็คือชอบอยู่คนเดียว ชอบทำอะไรคนเดียว ชอบเที่ยวคนเดียวค่ะ อยู่กับเพื่อนอะเราก็ชอบนะ เราชอบที่จะอยู่กับเพื่อนด้วยเหมือนกัน แต่ว่าก็เป็นสนิทสนิทอะไรอย่างเงี้ย อันเนี้ยโอ้โห มีความสุขมาก สนุกมาก ชอบมาก แต่ก็มันก็คือมันก็จะใช้ energy ประมาณหนึ่งใช่ไหมคะ แต่ว่าเวลาเราอยู่คนเดียว เราเที่ยวคนเดียวอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็สนุกด้วยตัวเราคนเดียวที่แบบไม่ต้องใช้ energy มากขนาดนั้นแบบเอิร์กอาร์กอยู่กับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย มีความสุขจากภายใน เออ ข้อต่อไปนะคะ เป็นคนปลอบคนไม่เก่ง เวลาแบบเจอคนเครียด คนร้องไห้อยู่ข้างๆอะไรอย่างเงี้ย เราอาจจะแบบคิดหาคำพูดอะไรมาปลอบเขาไม่ได้เลย คือด้วยความที่เรากลัวว่าคำแนะนำของเราเนี่ยมันอาจจะไม่ตอบโจทย์เขาหรือเปล่า หรือแบบคำปลอบของเรามันอาจจะแบบว่าไม่ใช่สิ่งที่เขาต้องการอะทุกคนเข้าใจปะ แต่เรารับฟังได้นะ เรานั่งอยู่ข้างๆได้แล้วก็รับฟังได้คือแบบว่ามีอะไรระบายได้เลย แต่ว่าอาจจะให้คำแนะนำไม่ได้แต่ว่าชอบฟังค่ะ ชอบใส่ใจ <laughs> แล้วก็ข้อต่อไปนะคะ เป็นคนไม่ค่อยกล้าแสดงออกค่ะ จริงๆ เห็นแบบนี้ เห็นว่าคนแบบเอิร์กอาร์กแบบนี้ แต่ว่าจริงๆว่าคนไม่ค่อยกล้าแสดงออกเท่าไหร่ ตั้งแต่เด็กๆแล้ว แต่โตมามันก็มันก็ดีขึ้นบ้าง ก็กล้าที่จะทำอะไรบ้าง เพราะว่าเราทำงานเราโตแล้วเราทำงานอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ ยิ่งกับคนรู้จัก เอาจริงๆ เพื่อนที่มหาลัยหรือเพื่อนที่โรงเรียนอะจะไม่ค่อยได้ฟังเป้ร้องเพลง แล้วก็ไม่ค่อยเห็นเป้เต้น เพราะว่าฉันเขินค่ะ ฉันอายคนรู้จักค่ะ แต่ว่าถ้าให้แบบว่าร้องให้คนที่ไม่รู้จักฟังมันก็พอได้อยู่ แต่ถ้าคนรู้จักแล้วเขิน มีใครเป็นเหมือนกันปะ ข้อต่อไปนะคะ ไม่ค่อยกล้าที่จะสบตากับคนที่คุยด้วยหรือใครก็ตาม ไม่รู้ทำไมแบบไม่ค่อยกล้าแล้วแบบพูดแล้วก็มองอย่างเงี้ยแบบมองก็อืมเป็นยังไงบ้างคะอ๋อเนาะดีเนาะค่ะคือมันก็มองได้กับคนที่สนิทมันก็โอเคมันมันก็มองได้ แต่ว่าถ้ากับคนที่ไม่ไม่ค่อยสนิทอะไรอย่างเงี้ยมันก็ก็จะตาก็จะอยู่อย่างเงี้ยเออ นั่นแหละค่ะ มาถึงข้อสุดท้ายกันแล้วนะคะทุกคน เป้เคยเป็น BNK48 รุ่นที่หนึ่งค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับ Facts About Me นะคะ หวังว่าทุกๆคนจะได้รู้จักกับ Pupe คนนี้มากยิ่งขึ้นนะคะ ใครที่มีอะไรเหมือนกันหรือไม่เหมือนกันก็มาคอมเมนต์แชร์กันได้เลยนะคะ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนิ่งๆๆๆๆได้เลยนะคะ ใครอยากให้ทำอะไรในคลิปต่อๆไปก็คอมเมนต์ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ บ๊ายบาย